กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Money Life Talk by CFP Professionals นะครับคุณธนิตศักดิ์บุษราชัยพัฒน์นะครับหรือว่าพี่ฟิวนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องอี
เป็นนักวางแผนการเงิน CFP นะครับหัวข้อวันนี้ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับใช้หัวข้อว่าหนี้บ้านปะทะหนี้บัตรตัดจ่ายจบโอ้โห
ครับ
นี่พี่ฟิวสุดยอดมากเอาอย่างนี้
ครับ
คนเป็นปัญหาหนี้เนี่ยผมว่าเยอะมากนะครับหนี้บัตรเครดิตก็เยอะนะฮะหนี้บ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เยอะมากเยอะมาก
ผมดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนนะเพิ่มสูงขึ้นแบบโอ้โหในช่วงประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาเห็นแล้วตกใจอยู่เหมือนกันนะครับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยโอ้โหนี่เลยเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานเหมือนกันก็เลยต้องมาชวนคุยหน่อยตามประสบการณ์เนี่ยปัญหาด้านไหนที่เจอบ้าง
จริงๆแล้วบัตรเครดิตเนี่ยก็จะมีลักษณะการอย่างหนึ่งก็คือเขาจะปลอดดอกเบี้ยประมาณ45ถึงหรือ55วัน
ครับ
แล้วแต่สถานที่นะครับผมของบัตรเครดิตเจ้านั้นคือถ้าเราจ่ายเต็มทั้งหมดเนี่ยนะครับจ่ายเต็มทั้งหมด
อืม อืม
เราจะไม่โดนดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวเลย
อันเนี้ย
ซึ่งนั่นเป็นข้อดี
happy มากสมมติใช้จ่ายไป100 บาทพอถึงเวลาปุ๊บคุณจ่าย100 บาทเลย
จ่ายเต็ม100 บาทเต็มเลย
รอด
ถูกต้องหรือรวมถึงการใช้บัตรเครดิตนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆเรื่องของ
อืม
ได้ของการผ่อน 0%กี่เดือนก็ว่ากันไปหรือเป็นส่วนลดเอาแพมไปไล่
อืม
point อะไรอย่างเงี้ย
ได้ส่วนลดได้แต้ม
อันนี้ happy กันหมดเลย
อันเนี้ยมันเป็นส่วนที่ดีแต่คนจำนวนมากต้องบอกคนจำนวนมากเลยนะที่อาจจะเช่นจ่ายแค่ขั้นต่ำ
ส่วนที่ดีครับ
หรือบางคนไม่จ่ายก็มีนะพี่ฟิว
โอ้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย
นะเออ
จ่ายขั้นต่ำนี้นะครับหลายๆคนชอบเข้าใจว่าเอ้ยจ่ายขั้นต่ำเนี่ยจริงอยู่ถ้าเราจ่าย past due หมายว่าไม่ได้จ่ายเลยหรือจ่ายน้อยกว่าขั้นต่ำเนี่ยเราจะโดนค่าติดตามค่าทวงถาม
อืม
แล้วแต่ที่คิดเท่าไหร่200 300 400แล้วแต่กันไป
ครับ
นะครับพร้อมกับดอกเบี้ยที่โดนแน่นอนถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำ
เออ
10% ไม่ได้จ่ายหมดเราจะโดนดอกเบี้ยนับจากวันที่บันทึกรายการ
ครับ โอ
สมมุติเรารูดซื้อของวันที่ 4บันทึกรายการวันที่
้ ครับ นับตั้งแต่ตรงนู้นเลย
5และดิวเนี่ยต้องจ่ายประมาณวันที่25เดือนนี้
อืม
แล้วเรามาจ่ายสัก7ที่8ก็ได้หรือจ่าย25แค่ 10% ดอกเบี้ยจะโดนคิดตั้งแต่วันที่5ตั้งแต่วันที่บันทึกรายการ
อืม อื้อฮือซึ่งมันสูงมาก
นะครับ ก็อัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-20% แล้วแต่ค่าย
โอ้โฮ
นะครับปีและโดนเวลาคิดเนี่ยเขาจะคิดคำนวณเป็นรายวัน
ครับ เออนับไล่ไปเรื่อยๆเลย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าเขาผ่อน 10% เรื่อยๆไปในแต่ละเดือนและก็เดือนหน้าใช้อีกใช้อีกใช้อีกแล้วผ่อน
อืมอืม
10% อีกก็จะมีก้อนเก่าก้อนใหม่มาอีก
ดินพอกหางหมู
ดินเผาความหมูไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยมันทบไป
ใช่ ดอกเบี้ยมันจะค่อนข้างเยอะครับพอดอกเบี้ยมาทบกันกับวันสรุปยอดทบกันปุ๊บกลายเป็นว่ายอดเงินต้นที่มีอยู่เนี่ย
ครับ อืม
เวลาเราคิดดอกเบี้ยมันจะเอาดอกเบี้ยส่วนดอกเบี้ยไปคิดด้วย
มันไปคิดจากก้อนใหญ่เลย
คือเวลาเราจ่ายขั้นต่ำเนี่ยนะครับมันก็จะไปหักกับก้อนใหญ่ก่อน
อา
แต่ว่าอย่าลืม ดอกเบี้ยเดินตั้งแต่วันที่เราบันทึกรายการก็
อันนี้คือฝั่งหนึ่ง
นี่ฝั่งหนึ่ง
หนี้บัตรเครดิต
ครับผม
หนี้บ้านมันเหมือนหรือมันต่างกันในมุมไหน
หนี้บ้านนะครับค่อนข้างมีความต่างแต่อันดับแรกวิธีการคิดดอกเบี้ยก่อนหนี้บ้านเนี่ยจะมีการคิดดอกเบี้ยแบบที่ชาวบ้านเรียกว่าลดต้นลดดอกก็จะมีเคสหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้คุณอีกแล้วก็ท่านผู้ชมฟังนะครับ
อืม โอเค
ตัดตัวไหนก่อนถึงจะดี
หลายคนเจอ
ครับ
แล้วหลายคนเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง
ถูกต้องครับอันนี้สำคัญปัญหาคร่าวๆคนนี้นะครับน้องเอนะครับเขาปรึกษาผมว่าเนี่ยเขาเนี่ยมีการผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตร
แล้วปัญหาก็เลยตาม ครับ อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่าเงินเขาไม่เหลือแต่ละเดือนเลย
เออ
พอเงินเขาไม่เหลือในแต่ละเดือนเลยเนี่ยเขาก็มาปรึกษาผมเอ๊ะทำไมเขามีรายได้
ครับ
เขาจ่ายบัตรจ่ายนู่นจ่ายเนี่ยเขาไม่เหลือเงินไปวางแผนเลยเขาไม่เหลือเงินเก็บเขาไม่เหลือเงินไปวางแผนด้านอื่นเลย
อืม
และบางเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าฉุลหุเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาเขาอาจจะไม่มีเงินพอที่จะจ่ายหนี้ได้ถ้าไม่มีเงินพอที่จ่ายหนี้ได้อย่างที่ทราบกันครับปัญหาออกมาคือยอดในการ
อืม
past due เนี่ย
อืม
ไหนจะมีค่าทวงถามไหนจะมีดอกเบี้ย rate พิเศษ
ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่น่ากลัวมาก
เออ
ปัญหาที่เป็นหนี้เขาเลยเยอะๆเลยคือหนี้บัตรกับหนี้บ้าน
อืม
เขามีลักษณะการผ่อนขั้นต่ำหมดเลยเขามีความรู้สึกว่าผ่อนขั้นต่ำเนี่ยเขาไม่โดน
เออ
rate พิเศษไม่โดน rate ทวงถามเขาไม่ตกเครดิตบูโร
ครับ
ตรงๆไม่ตกเครดิตบูโร
อืม
แต่เขาผ่อนขั้นต่ำบัตรเนี่ยพอผ่อนขั้นต่ำปุ๊บจะโดนคิดตั้งแต่วันที่บันทึกรายการจนถึงวันที่สรุปยอดถ้ายิ่ง
อืม
cash advance กดเงินสดจาก
โอ้อันนั้นหนักเลย
ตู้ อันนั้นโดนค่าธรรมเนียมประมาณ 3% ต่างหาก
โดนตั้งแต่แรกเลยด้วยถูกไหมฮะไอตอนที่เรา
โดนตั้งแต่ค่าธรรมเนียมรูดบัตรกดบัตรโดน
ไปกดมา
ค่าธรรมเนียม 3% ยังไม่พอบวก VAT 7% ด้วยนะ
โอ้โห
บวก VAT 7% และยังโดนการคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่รูดทันที
อือหือ
อันนี้จะคิดแต่วันที่เกิดรายการไม่ได้คิดวันที่บันทึกรายการนะปัญหาเนี่ยที่เขาเกิดขึ้นคือเขาผ่อนแต่ขั้นต่ำเขาโดนดอกเบี้ยเยอะเขามาปรึกษาครับเขามีที่ดินที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไม่มีความจำเป็นอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ก็เลยแนะนำว่าถ้าที่นั้นไม่ใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยและเขาสร้างภูมิลำเนาสร้างอยู่บ้านที่กรุงเทพและตั้งตัวอนาคตครอบครัวที่กรุงเทพไปแล้ว
อืม
ก็คือเสียน้อยดีกว่าเสียมากก็เลยคิดแนะนำว่าจัดการตรงบ้านที่ต่างจังหวัดนะลองไปขายดู
เออ ตัดไปก่อนเพื่อเอาเงินสดมาลดหนี้
มาเคลียร์ตรงนี้ใช่ครับก็เลยได้มาขายได้ประมาณล้านหนึ่ง
อืม อ่า
ปรากฏเขาคุยกับผมอีกประเด็นหนึ่งแล้วน่าสนใจมาก
ครับ ครับ
หลายคนเข้าใจว่าบ้านเนี่ยสมมติบ้านเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณ2.3 ล้าน
โอเค
หนี้บัตรเครดิตประมาณ 200,000
โอเค
เขาบอกว่าบ้านเนี่ยมีหนี้เยอะกว่าดอกก็น่าจะจ่ายแพงกว่าบัตร
อืม
บัตรเนี่ยจ่ายแค่ 200,000 เองมันน้อยเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาตัดบ้านทั้งหมดนะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
อ่า อันนี้คือความคิดแรกของเขาแต่พี่ฟิวบอก
ความคิดแรกของเขาก่อนปรึกษาเราผมบอกว่าไม่ถูกต้องครับเพราะเหตุผลคือ
ไม่ถูกต้อง
เราไม่ได้ดูที่ยอดหนี้ที่ต้องดูจริงๆคือเปอร์เซ็นต์อัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยบัตรเนี่ยประมาณ 18% ถึง 20% ต่อปี
ซึ่งมันเยอะกว่าบ้านเยอะ
แถมยังคิดเป็นรายวันด้วยส่วนดอกเบี้ยบ้านเนี่ยอยู่ที่6ถึง7ถึง8ก็คือแล้วแต่
ครับ
โปรโมชั่นของบ้านนั้นแต่ที่แน่ๆน้อยกว่าบัตรเครดิตเยอะแน่นอน
3 เท่าเลยคร่าว
เยอะกว่าประมาณ 10% ถือว่าเยอะ ก็เลยแนะนำว่าให้ตัดบัตรเครดิตทั้งหมดก่อนเน้นนะครับ
ครับ
ตัดหมดเลยทั้งหนี้คนต้นทั้งดอกตัดให้หมดเลย และเหลือเท่าไหร่ลองไปโปะบ้านทั้งหมด
ก็คือตอนนี้มีบัตรเครดิต200,000คร่าวๆ
ตัดบัตรก่อน
อืม
แล้วค่อยมาตัดบ้าน ถ้าเกิดเราตัดบ้านหมดอย่างเดียวเนี่ยครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับใน 3 เดือนแรกเนี่ยประมาณ 34,000 ก้อนที่ตัดใช้เงินล้านหนึ่งเท่ากันทั้งสองอย่าง นะครับแต่ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากการตัดบัตรก่อนแล้วค่อยตัดบ้านเนี่ยนะครับใน 3 เดือนเนี่ยเหลือแค่ 30,000 ประหยัดไปประมาณ 4,000 นี่แค่
อ่า
3 เดือนนะประหยัดไป
ครับ
4,000 ซึ่งวิธีแรกเป็น1,110,000 ประหยัดไปประมาณเกือบ
อืม
60,000นะถ้าเราตัด บัตรก่อนแล้วค่อยตัดบ้านเนี่ย
ใช่
เท่ากับว่าเรามีจ่ายแค่ผ่อนบ้านขั้นต่ำเองประมาณ 17,000 ซึ่งทำให้ในเดือนถัดๆไปเนี่ยภาระในการผ่อนเนี่ยเบาบางลง
หายใจโล่งขึ้นหน่อย
หายใจโล่งขึ้น
อ่า
และคุณลูกค้าผมคนนี้ ก็จะมีเงินบางส่วนที่เหลือเก็บเนี่ยแทนที่จะต้องไปผ่อนบัตรเนี่ยเอาไปเหลือเก็บไปวางแผนการเงินด้านอื่นได้
อ๋อครับ
หรืออนาคตมีเงินปุ๊บจะเอาเงินส่วนนี้ไปตัดบ้านบางส่วนอีกก็ได้
อืมอืม
คือพูดง่ายๆครับคือสิ่งที่คนไม่รู้มากๆเลยก็คือคนเข้าใจว่ายอดคงเหลือหนี้เยอะจะจ่ายดอกแพงซึ่งมันไม่ใช่อยากให้เข้าใจมาว่าวิธีการคิดดอกเบี้ยของสินเชื่อแต่ละประเภทกับอัตราดอกเบี้ยในสินเชื่อแต่ละประเภทเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
ไม่เหมือนกัน อ่า
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ต้องเข้าไปทำการศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่า
ใช่ครับ
สินเชื่อแต่ละประเภทมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเงื่อนไขเป็นยังไง
ถูกต้องครับก็ ง่ายๆครับถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะบัตรกับบ้านตัดบัตรก่อน
เออเอาให้จบก่อน
ใช่ยกเว้นรถนะรถไม่ต้องตัดเพราะรถโดนคิด flat rate รถนี่ไม่ต้องตัดเลยผ่อนปกติเลย
ซึ่งวิธีนี้จริงๆผมเห็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
คือจากก่อนหน้านี้เราอาจจะเปิดศึกหลายด้านน่ะมีหนี้บัตรเครดิตมีหนี้บ้านพอเปิดศึกหลายด้านบางทีมันเครียด
ใช่ ใช่ครับ
แต่พอเราปิดไปสักทางนึงเนี่ยเราเปิดแค่ช่องทางเดียวก็คือไอ้ตัวบ้านพอเราเหลือช่องทางตรงนี้เราจะรู้สึกสบายใจมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วมันความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเอาชนะมันได้สักหนึ่งอย่างแล้วอะ
ใช่
อนาคตเราก็จะมีโอกาสที่จะปิดบ้านได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับแล้วก็ทำให้กระแสสดที่คงเหลือในแต่ละเดือนเยอะขึ้นด้วยสังเกตได้ครับวิธีนี้ที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยใช้เงินปิดบ้านล้านหนึ่งเท่ากันแต่ผลลัพธ์ต่างกันมากใช้คำว่ามากเลยนะครับรวมถึงความรู้สึกที่อยากจะมีชีวิตเดิมเดินชีวิตได้อย่างปกติสุขต่างกันมากเลย
ครับ ครับ ถูกต้อง ครับ ฝากทิ้งท้ายหน่อยฮะ
ทิ้งท้ายนะครับก็จริงๆแล้วนะครับการเป็นหนี้เนี่ยแต่อยากให้เป็นหนี้ที่สร้างมูลค่า
อืม
และเป็นหนี้เท่าที่กำลังเราผ่อนไหว นะครับเป็นหนี้อย่างชาญฉลาดแล้วที่สำคัญคือถ้าคุณติดหนี้บัตรเครดิตจริงๆเนี่ยและคุณไม่มีภาระหนี้เยอะหรือเครดิตบูโรไม่เสียเนี่ยก็แนะนำลองติดต่อแบงก์สถาบันการเงินนะครับลองติดต่อดูว่าอาจจะกู้เป็นสินเชื่อบุคคลหรือ
อืม
personal loan
ครับ
แล้วก็เอาสินเชื่อบุคคลนั้นมาปิดบัตรแล้วก็ไปผ่อนต่อสินเชื่อบุคคลแทนเพราะว่าสินเชื่อบุคคลมีวิธีการคิดดอกเบี้ยเนี่ยเหมือนสินเชื่อบ้านคือลดต้นลดดอกแล้วก็อัตราดอกเบี้ยถูกกว่ามากบางคนก็ชอบเรียกชื่อเล่นอะรีไฟแนนซ์บัตรเครดิต
อ่าครับครับโอเคแต่ยังไงก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ
อยากจะส่งลูกไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ส่งไปเลย
ขวบนิดๆแต่วางแผนล่วงหน้าแล้วด้วยนะ
ใช่ วางแผนยาวเลยค่ะแล้วจะส่งไปเรียนสิงคโปร์จนถึงจบปโทเลยด้วยซ้ำ
เออ เริ่มต้นวางแผนการเงินการลงทุนตั้งแต่วันนี้กับนักวางแผนการเงิน CFP ซึ่งผู้ชมนั้นสามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page TFPA Line @CFP Thailand และ Facebook Page ถามอีกกับอีกครับ อย่าลืมกดติดดาวและก็ See First ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของการวางแผนการเงินครับ